สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาดูแลสุขภาพกับโรคาวอรตี้แล้วค่ะความเครียดได้ชื่อว่าเป็นไวร้ายทำลายสุขภาพเพราะนอกจากจะเป็นตัวการก่อให้เกิดโรคต่างๆแล้วก็ยังเป็นตัวกระตุ้นให้อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่สุดหนักลงได้อีกด้วยล่ะค่ะโรคาวอรตี้วันนี้มีประสบการณ์สุขภาพจากแขกรับเชิญที่ปล่อยให้ความเครียดคุกคามชีวิตจนปัญหาสุขภาพเล็กน้อยลุกลามกลายเป็นอาการป่วยเรื้อรัง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามจากคุณฟ้ารุนรุ่งเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่เป็ญศสีค่ะสวัสดีค่ะวิเปิลสีเป็นเจ้าของร้านขายของชําที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะทราบมาว่าเมื่อก่อนนี้คือเปิดร้านใหญ่กว่านี้ค่ะใช่ค่ะแล้วทําไมถึงเราถึงได้เปลี่ยนมาเป็นร้านเล็กคะเพราะว่าสุขภาพไม่ดีเลยต้องลดลงมาเพราะว่าการเดินค้าขายเราต้องเดินตลอดเวลาค่ะนี้พอมันร้านใหญ่เราต้องเดินมาก ทาให้ร่างกายไม่ไหวก็เลยลดลงมาให้เหลือเท่าที่เราทําไหวค่ะคือมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะคือมันปวดมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะปวดปวดอะไรเอ่ยปวดหัวเข่าปวดปวดขามากเลยค่ะพอปวดมากมันเครียดใช่ไหมคะเครียดแล้วมันก็จะขึ้นตามตัวปวดตัวปวดหลังปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นที่หัวค่ะพอขึ้นหัวมากๆเข้ามันจะปวดจนตาเราแดงเลย ตาสีขาวเลยจะแดงเลยปวดมากพอณน้าวันหนึ่งคนที่เขาส่งของเขามาเห็นเห็นเราปิดร้านวอยงยเขาก็เลยถามเป็นที่พ่อที่ส่งของเราตลอดนะฮะถามว่าเจ๊แมวทำไมปิดร้าน่อยจังเลยรวยแล้วหรือถึงไม่อยากขายเขาจะถามเราประมาณนี้เรายิ่งฟังคำนี้ยิ่งท้อใช่เราบอกว่าถ้ามันรวยจริงก็คงจะไม่ทําหรอกแต่นี่ไม่สบายก็เล่าให้เขาฟังพอเขาฟังเขาบอกว่าเอางี้เจ๊แมวเขาก็ไม่สบายมาก่อนอาการไม่ต่างกันเลยเอางี้เดี๋ยวเราจะให้น้ําเห็ดที่ที่เรากินอยู่คือกินไปบ้างแล้วนะเขากินอยู่หลายขวดแล้ว แต่พอดีขวดที่เรากินอยู่เนี่ยมันเหลืออยู่ครึ่งขวดเราโอเคก็ขอบคุณมากแล้วก็ว่างี้ก็เลยสรุปแล้วก็ลองกินตั้งแต่วันนั้นมันก็เท้าฝาเย็นฝาแป๊บเดียวมันก็หมดเนาะมันก็น่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งมะในในครึ่งขวดที่เหลือฮะเพราะมันตกวันละสองฝาพอหมดเราก็เลยสั่งคนที่ญี่ปุ่นเราเนี่ยให้สั่งซื้อหน่อยก็สั่งซื้อเลยสามขวดอ่าพอสามขวดพอกินมาเรื่อยมันรู้สึกดีจากที่ขายของไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยไหวมันก็ดีขึ้นค่ะจากตอนนั้นที่ เคยบอกว่าปวดจนกระทั่งอยากตายบอกเลยว่าอยากตายมีความรู้สึกบอกแฟนตลอดเลยว่าค่ะทําเองเนือไม่ทําแล้วเพราะว่ามันปวดไม่อยากเดินเราเรามีความรู้สึกเราไม่อยากอยู่แล้วเราอยากตายถามว่าทํามาทำทำไปทําไมวะทําได้เงินแล้วก็ต้องมารักษาตัวรักษาแล้วเหมือนจะหายแต่ก็ไม่หายมีความรู้สึกเราไม่อยากอยู่แล้วเราขอได้ไหมขอให้เราหลับเราตายเลยได้ไหมเราไม่อยากทรมานแล้วนี่บอกเขาเลยนะสั่งลูกสั่งสั่งแฟนเลยว่าเราไม่อยากอยู่ ก่อนที่เราจะกินน้ําเห็ดนี้นะคะพอได้มากินเราบอกเออทําไมดันรู้จักกันช้าไปวะอะไรประมาณนี้ทําไมเรารู้จักกันช้าไปวะมันมันก็ดีขึ้นจากที่กินจนทุกวันเนี้ยที่ต้องต้องต้องล็อกขาตลอดนะใส่ที่ล็อกขาเพราะว่าเดินไม่ได้ก็เป็นว่าตอนนี้ไม่ต้องใส่เดินได้แล้วันนี้ถือว่ามันมันเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนที่พอฝนซาปุ๊บก็เป็นฟ้าที่สดใสถือว่าเป็นอย่างนั้นได้ไหมก็น่าจะ พูดได้นะน่าจะน่าจะประมาณได้ขนาดนั้นค่ะเป็นฟ้าหลังฝนนะคะแล้วก็ตัวตัวเราเองก็รู้สึกมีกําลังใจด้วยใช่ไหมคะจากที่ท้อมาตลอดเวลาท้อมาตลอดเลยว่าทำไมเราก็คิดว่าเราก็ทําบุญทําบุญสุนทานพอประมาณสําหรับตามอัตภาพของเราใช่ไหมเราทำไมทำไมถึงเจ็บป่วยด้วยตรงนี้ค่ะวันนี้ถือว่าเราได้เรื่องราวดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเท่าที่ฟังมาทั้งหมด เรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝนจริงๆที่สวยงามเสมอนะคะยังคงพูดได้ใช้คำนี้ได้นะคะวันนี้ฟ้ารุ่งๆมีของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณป้าเป็นสีด้วยนะคะเป็นการเติมกำลังใจให้กันนะคะด้วยนํำเหดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะเป็นของขวัญจากธรรมชาตินะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะไม่อยากเครียดเพราะเจ็บป่วยก็ต้องตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลมค่ะ เดยวเริ่มใส่ใจดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงตั้งแต่วันนี้ให้ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัทส์ o ูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติช่วยสร้างเสริมสมดุลสุขภาพเพื่อเป็นเกราะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่พึงปรารถนาค่ะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่0846706111และ0846706222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสิิฐค่ะ